สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปครับ นี่คือ Ekol Botan นะครับ ปืน blank gun หรือปืน blank firing gun นะครับ เปิดกล่องมาครับ จะได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ได้กล่องพลาสติกแบบนี้นะ กล่องเก็บสวยๆนะครับ แล้วก็ตัวปืน จะมีทั้งหมด 4 สีที่เหลือตอนนี้นะครับ ตรงหน้าที่เห็นนะฮะ สีแรกที่เราเปิดกล่องมา เราจะเจอกับสีซาตินหรือสีบรอนซ์ทองนะครับ ก็จะออกสี จริงๆมันก็คือสีบรอนซ์เงินเนาะถ้าดูแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดดูกลางวันออกสีออกทองๆนิดนึงนะครับ สวยๆนะ สีนี้นะ สีสว่างนะครับ Eco ก็จะสกรีนตัวหนังสือหมายเลข serial number อยู่ตรงข้างสไลด์ข้างขวาของปืนนะครับ1แมกกาซีนบรรจุอยู่ 5 นัดนะครับอ่ะ6นัดครับขออภัย1แมกกาซีนบรรจุ 6 นัดนะฮะ ในลำกล้องก็จะมีเหล็กขวางอยู่แบบนี้นะครับ นี่คือปืน blank gun นะนี่ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ แบบนี้นะ ขอล้างปลอกอยู่ด้านบนนะครับ เป็นปืนไซส์มินินะฮะเล็กๆนะบรรจุ 6 นัดใส่กระเป๋ากางเกงหายไปเลยนะตัวนี้นะ ปืนพกซ่อนขนาดเล็กเล็กที่สุดที่มีตอนนี้นะครับ นี่คือสีซาตินนะที่มีอยู่นะ โปรโมชั่นก็คือ 7,900 บาทแถมลูก 10 นัดนะครับ โปรเราก็คือ 7,900 นะครับ แถมลูกให้ 10 นัดแบบนี้นะครับ ลูกมีปลอกเงินปลอกทองเลือกได้นะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแถมปลอกทองเพราะมันดังนะครับ แล้วก็สีที่มี นะครับ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีไททันหรือสีบรอนซ์เทานะสีบรอนซ์เทานะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นสีเงินเงานะครับ ราคาเดียวกันนะ 7,900 สีเงินเงานะครับ สีเงินเงาแบบนี้ นะครับ แล้วก็สีสุดท้ายจะเป็นสี ไวท์นะครับ หรือว่าสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินสีบรอนซ์ทองอ่ะเพื่อนๆลองดูอ่ะนี่ครับ สีมันประมาณนี้นะฮะ วางเทียบให้ดูก็จะออกสีเงินกับสีทองนะฮะสวยสวยเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เทานะครับ ออกเทาๆนะอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้สีเงินเงา เหลือทั้งหมดแค่4สีเท่านั้นนะครับ โปรก็คือ 7,900 แถมลูก 10 นัดนะครับ เลือกได้ว่าจะเอาไปลูกปลอกเงินหรือปลอกทอง ผู้ซื้อจะต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ต่ำกว่า 20 ปี ไม่สามารถจำหน่ายให้ได้นะครับ นี่คือปืน blank gun หรือสิ่งเทียมอาวุธตามกฎหมายไทยนะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ซื้อได้ต้องอายุ 20 ปีนะครับ ผู้ซื้อจะต้องแสดงสำเนาบัตรประชาชน ถ้ามาหน้าร้านก็ถือบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ ทางร้านจะทำเอกสารในการซื้อขายให้ 1 ชุดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำรีวิวทดสอบให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็มาแนะนำให้รู้จักกัน Ekol Botan ครับ สวัสดีครับ